ท่านเป็นห่วงอาตมาภาพมาก โดยเฉพาะในช่วงหลัง ที่อาตมาภาพไม่สบาย ท่านคอยประคบประหงม ดูแลทุกอย่าง คอยให้กำลังใจ แล้วคอยจะถามเสมอว่าต้องหายเร็วๆนะ ต้องหายเร็วๆนะ อาตมาภาพจึงบอกว่า คนที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วันนี้ ก้าวก็ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ สมความปรารถนาหลวงพ่อแล้วนะครับ หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มรณภาพไปแล้วตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ รวมแล้ว 1 ปี 7 เดือน กับอีก 17 วัน ที่ วัดเรืองยศสุทธารามไม่มีเจ้าอาวาส เมื่อสักครู่นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ท่านได้พูด เกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์ ญาติโยมบางท่านที่อาตมาต้องพูดในวันนี้เพราะว่าญาติโยมบางท่านถาม หลายท่านถามว่าทำไม อาจารย์ไม่รับเป็นเจ้าอาวาสสักทีโน่นนี่นั่น ทำไมมันช้าจังเลยโน่นนี่ ที่จริงแล้วคณะสงฆ์เขาก็มีระเบียบมีกฎของคณะสงฆ์อยู่นะโยมนะ อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าจะแต่งตั้งโดยพลการไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ก็จะชี้แจงให้กับญาติโยมได้รับทราบว่าการปกครองคณะสงฆ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง มี ขั้นตอนอย่างไรแล้วก็มี เรียกว่าการปกครองสงฆ์ มีกี่ระดับ ที่เรียกว่าพระสังฆาธิการ พระสังฆาธิการ ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะญาติโยมนะ ก็เริ่มตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสสูงมาก็เป็นเจ้าอาวาส ต่อมาก็จะเป็นเจ้าคณะตำบล หรือเจ้าคณะแขวงในกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ